อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอโทษนะครับโตโน่นะฮะก็เพราะว่า เอ่อเป็นเรื่องราวของคนสองคนนะฮะที่ทำให้ มีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องแล้วก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นมานะฮะแล้วก็ ขอโทษ แฟนคลับนะฮะของโตโน่ด้วยนะฮะที่ ไปพาดพิงถึงแล้วก็สร้างความเดือดร้อนทำให้เขาอาจจะเสียชื่อเสียงหรือว่า ไม่สบายใจผมคิดน้อยไปเองที่ถึงผลที่มันจะตามมานะครับเพราะว่า
อา
ถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดามันก็คงไม่ได้เกิดเรื่องอย่างนี้นะฮะ
ค่ะอืมก็รู้สึกผิดเนาะในสิ่งที่
ก็ ผิดครับรู้สึกต้องขอโทษด้วยฮะนะฮะขอโทษโตโน่นะฮะย้ำอีกทีขอโทษนะฮะแล้วก็ขอโทษ ตัว ตัวยิปซีด้วย ที่บ้านยิปซีด้วยที่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะฮะเพราะว่า อืมถ้าผมคิดมากกว่านี้คิด คิดถึงคนที่ผมรักมากกว่านี้ เอ่อวันนี้มันก็คงจะไม่ไม่แย่ขนาดนี้
แต่ที่แต่ที่ตอนที่โตโน่ทวิตข้อความมันไม่ได้มีการต่อว่าเขาจีบกันหรืออะไรเลยไม่ใช่เหรอคะมันแค่
เป็นชู้สาว
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นมันคงมันคงไม่ใช่ว่าเอ่อส่ง
แผนเป็นการ cheer up ละครอะไร
อะไรถึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแค่เห็นก็ปี๊ดแล้วฮะ
มีการส่งไลน์หากันไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับแน่นอนครับ
เหมือนกับว่าสถานการณ์ก่อนหน้านั้นเราทะเลาะอะไรกับยิปซีมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าแค่เห็นข้อความเราก็
ไม่มีครับ
คือไม่ได้ระแวงเรื่องยิปซีกับโตโน่ด้วยเขาก็เล่นเขาก็มีหนังที่ต้องเล่นด้วยกันด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่ได้มีเหตุอะไรก่อนหน้านี้มีระแวง มีระแวง
ไม่ครับ
แต่เห็นมีกระแสข่าวนะคะว่าเราก็ไปตามเฝ้าน้องที่กองละครกอง
เอ่อก็มีไปรับส่งครับถ้าผมว่างครับไม่ติดงานครับ
นั่นคือที่ไปเฝ้าคือหึงหวงหรือ
เอ่อไม่ครับรับส่งคิดถึงก็ไปรับส่งครับ
อะไรคะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้ตามเข้าไปถึงในกองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคงต้องพัฒนาตัวเองเยอะครับเพราะว่าเอ่อทำงานตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็
อืม
ตัวเราเองหรือว่า คนที่เราคบหาอยู่เองก็เป็นเป็นที่จับตามองนะฮะ
ค่ะ
ก็ แต่ว่าผมเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้วแล้วก็พยายามแก้มาตลอดทั้งชีวิตนะฮะ มันก็ บางทีมันก็หลุดไปบ้างแต่คราวนี้มันอาจจะ มันเป็นข้อผิดพลาดแล้วผมก็จะเรียนรู้เป็นประสบการณ์ทำให้ผมแก้ไข
จะมีการ
ครับผม
อาจจะมีการต่อสายตรงไปขอโทษเขาเลยไหมที่ไม่ได้บอกผ่านสื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้มีการแบบ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกผมขอเบอร์มีมีการขอเบอร์นะผมขอเบอร์โตโน่เพื่อที่จะโทรไป ไปถามแล้วก็ไปขอโทษเขา โดยตรงนะฮะแต่ว่า ไม่มีใครให้เบอร์ผมเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่คนที่ผมขอเบอร์ก็จะเป็นคนที่รู้จักผมอะ เขาก็จะกลัวว่ามันจะเรื่องมันจะเลยเถิดเข้าไปใหญ่เพราะว่าอารมณ์ของเราอะไรเงี้ยบางทีอาจจะแบบฝั่งนู้นพูดไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเราเอามาคิดหรือว่า เราอารมณ์ร้อนเงี้ยคือ ขึ้นว่าอารมณ์ร้อนเนี่ยพอพออะไรแล้วมันก็บางทีมันก็ไม่ฟังนั่นนะฮะ
เขาบอกว่าล่าสุดยิปซีโดนทาง
ครับ
เอ็กแซก เรียกไปตักเตือนด้วยเนี่ยค่ะ
ก็ ก็น่าจะน่าจะเป็นความผิดของผมเองไม่ใช่หน้าเป็นความผิดของผมเองนะฮะ
กลัวว่าจะมีผลกระทบต่อการการงานของเรา
เอ่อก็ต้องขอขอโทษด้วยครั้งนี้ขอโทษจริงๆนะฮะ
อยากฝากบอกอะไรผู้ใหญ่ทาง
ก็
Exact ไหมคะกับสิ่งที่แบบมึงทำไปคือมันไม่เกี่ยวกับ ยิปซีเลยอะไร
คือที่จริงผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ทาง Exact นี่ สำหรับใครที่ทำงานยิปซีก็ก็ก็รู้อยู่แล้วผมบางทีผมก็แบบ ขี้หึงนะฮะ แล้วก็ คือเหมือนเยอะแบบ แฟนหวงแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องขอโทษด้วยคราวนี้ก็จะไม่มีการก้าวก่ายกันอีกแล้วนะฮะก็ผมก็จะรู้แล้วว่าพื้นที่ใครเป็นพื้นที่ใครงานเขางานผมเราแยกกันละผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วแล้วก็ เอ่อ ส่วนเรื่องของแฟนคลับที่ ว่ายิปซีหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยน้องไม่ได้มีความผิดเลยนะฮะ ผมเองที่คิดน้อยนะฮะแล้วก็ เป็นแฟนที่แย่มากที่เอา ที่ทวิต ลงไปหาโตโน่เองน่าจะเป็นผมที่ทวิตโดยตรงนะฮะแต่ตอนนั้น ผมทำด้วยอะไรไม่รู้แหละนะฮะแต่ว่าผมต้องขอโทษด้วยก็ เอ่อเลิกว่ายิปซีได้แล้วนะฮะ
เคลียร์เรื่องนี้กับยิปซีเขาว่ายังไงบ้าง
ถ้า เอ่อไม่ ไม่ได้เคลียร์นะไม่ได้เคลียร์ครับเพียง
ได้ได้คุยไหมได้คุย
เพียงได้แค่คุยกันว่า ผลที่จะตามมาคืออะไร ผลที่จะตามมาคืออะไรวันนั้น ป้าจันรู้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือป้าจันพูดตรงๆว่าป้าจันไม่ได้นึกผลถึงผลที่จะตามมา
อืม
ป้าจันป้าจันเอาเฉพาะหน้าเอาที่ป้าจันแบบ เหมือนแบบว่าโอเค เราทำแล้วเราแบบ สบายใจอ่ะ เออเราแบบโอเคแฟนเราทำเพื่อเราอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้นึกถึงผลที่จะตามมาแต่พอได้สติแล้วพอนึกถึงผลที่ตามมาเห็นผลที่มันเกิดขึ้น
อืม
พอดีถ้าเกิดว่าผมทำแล้วทุกคนมาด่าผมคนเดียวเนี่ย ผม ผมก็เฉยๆนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมพูดแบบนี้ผมแต่ผมรู้สึกเฉยๆจริงๆแต่พอดีครั้งนี้มันมัน
มันเป็นกระทบ
มันไปกระทบ ยิปซี ไปกระทบโตโน่ ก็ผมก็ไม่คิดว่ามันจะกระทบมากมายขนาดนี้ที่จริงมันก็เป็นแค่ หวดหวดหนึ่งที่แบบว่า คือถ้าไม่คิดอะไรมันก็ไม่คิดอะไรถ้าเหมือนคนแหย่เล่นกันมันก็เหมือนคนแหย่เล่นกัน แต่ว่า เอ่อก็หลายคนตีความหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ยอมรับว่าตอนนั้นทำไปเพราะอารมณ์จริงครับ
แล้วกลัวจะมีผลกับความสัมพันธ์ของเรากับยิปซีด้วยไหมล่ะเพราะว่าเออ
ที่บ้านด้วยไหมกับที่บ้านน้องด้วยไหม
ก็มันต้องมีอยู่แล้วครับมันมันไม่ต้องนึกเลยเพราะว่า สิ่งที่เราทำให้ชีวิตเขาเหนื่อยแล้วก็ ทำให้แฟนเราโดนโดนคนอื่นมาว่าโดยที่ เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรมันผลเกิดมันเรื่องมันเกิดมาที่เราอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นแฟนที่ที่ไม่ดี
ได้พูดคุยถึงความสัมพันธ์ต่อต่อไปความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงสถานะจะเป็นแบบไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เรายังเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แต่ตอนนี้เราก็ ยังอยู่ด้วยกัน
จ้ะ
ยังยังอยู่ด้วยกันหมายถึงยังคบหากันนะครับแต่ว่า ก็คือ ให้เรื่องนี้มันจบไปก่อน คือผมอยากจะวันนี้ที่ออกมาพูดก็เพราะว่าที่จริงผม ผมถ้า ผมอยากจะขอโทษโตโน่โดยที่แบบว่าไม่ผ่านสื่อด้วยซ้ำแต่ว่าพอดี น้องบอกว่ามีอะไรให้มาถามผมใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ คือว่า หลายๆคนถ้าผมไม่ออกมาพูดก็คงจะเข้าใจ อะไรผิดๆฉะนั้นก็มาได้ยินกับปากผมเองดีกว่าว่า ผมเป็นคนทำผมเป็นคนก่อเรื่อง ผมก็ขอยอมรับผิดแล้วผมก็ขอโทษทุกคนนะฮะไม่ใช่ขอขอโทษนะฮะ พูดผิดขอโทษครับนะฮะครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญว่าเวลาผมจะตัดสินใจทำอะไรมันจะต้องมีกระบวนการความคิดมากกว่านี้ฮะ
ตอนนี้คนโทษนะคะ
มีสติมากกว่านี้
ตอนนี้คนถ้าดูในช่วงเวลาที่ทวีตกลายเป็นคนก็ตีความไปว่ามันมืดแล้วอ่ะ
มันดึกมาก
ยังมันดึกมากอยู่ด้วยกัน ยังอยู่เหมือนกับ
เหมือนกับอยู่เราอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
แล้ว
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใครอยู่ด้วยกันครับ
ปั้น
มัน
มั่นใจ
ปั้นจั่นกับ
สั่น
กับยิป
ซี
ซี
ซีเพราะว่าเวลาเออ
ด้วยความที่เวลาที่
ที่เราหยิบโทรศัพท์มาทวิตมันเป็นช่วงเวลาที่ดึกเกินไปเออดึกแล้ว
ดึกมากอะไรเงี้ย
เอ่อถ้าจำได้คือไอ้ข้อความทวิตเนี่ย ข้อความที่ทวิตอันแรกที่ยิปซีทวิตถึงโตโน่เนี่ยคือตอนวันนะครับ
แต่ที่เราทวิตกลับ
สองคำถามนะ
แต่ที่ผมทวิตกลับคือตอนคืนครับ
สองคำถาม
ใช่คนก็เลยมองไงว่า
ไม่เพราะว่า
เอ๊ะ
เราอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับเพราะว่าเรา เขามีบ้านเขาผมมีบ้านผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าทางบ้านเขาไม่ให้ไม่ให้เราไม่เคยไปไปไหนค้างคืนด้วยกันเรากลับบ้านเร็วผมส่งเขาถึงบ้านตลอด
แต่เราบอกว่าใช้โทรศัพท์น้อง
เพราะว่าเพราะว่าเรา
เราบอกว่าเราหยิบโทรศัพท์น้องมาทวิตอะไรอย่าง
ไม่ใช่เหรอ โทรศัพท์น้องมาทวิต
หมายถึงข้อความแรกครับ
เงี้ยค่ะ
แต่ข้อความหลังที่ผมบอกว่ามีอะไรให้มาผมเป็นคนหยิบโทรศัพท์ อันนั้นคือข้อความหลังครับที่ผมที่ผมที่ผมไม่นี่เองครับ
ล่าสุดอ่ะอีกอันหนึ่งคนก็มองว่าเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
โอ้คงไม่ไม่สร้างกระแสแล้วครับเพราะว่าสร้างกระแสเสียๆแบบนี้คงคงไม่ work อะครับ
อืม
นะฮะ มันคงคงไม่ได้แบบผมคงไม่ได้โอ้โหภูมิใจแบบโอ้โหดังแล้วแบบว่ามีพี่มารุมสัมภาษณ์หลายสื่อเหลือเกินแล้วแบบโอ้โหเรามาทำร้ายแฟนเราเองให้คนอื่นมาด่าแฟนเราผมไม่ได้ภูมิใจครับ
อืม
โอเคเนาะ
อืม
ความสัมพันธ์กับยิปซีตอนเนี้ยค่ะ คือยังอยู่ในอารมณ์โกรธกันหรือว่าเขาเข้าใจว่าเราทำเพื่อเขาหรือยังไงอะคะณณ
ดีกันแล้ว
ยังคุยกันเหมือนเดิม
ตอนนี้
ยังคุยเหมือนเดิมครับแต่ว่า ผมต้องพิจารณาตัวเองนะครับอันนี้ผมผมผมไม่สามารถพูดได้เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะฮะมันต้องมันต้องเป็นเรื่องของความรู้สึกเวลาความเข้าใจ แล้วอะไรจะกลับมาหรือไม่กลับมาอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ด้วยกันเรายังเรายังโทรหากันเรายัง เรายังคุยกันอยู่
ใจน้องเขาเป็นไงบ้างคะ
คือเขาบอกให้ เขาบอกให้เราพิจารณาหรือ
ไม่ใช่ครับผมควรจะผมควรจะต้อง
หรือเราคิดเอง
เอง
พิจารณาตัวเองครับ
อ๋อ
หลังจากนี้เราจะมีไปขอโทษฝ่ายผู้ใหญ่ทางฝ่ายยิปซีไหมคะ
ก็คงต้องเหมือนทุกครั้งถ้าเจอก็คงต้องขอโทษแล้วก็คงถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสเข้าไปก็จะเข้าไปขอโทษด้วยตัวเอง